มาแล้วมาแล้วทิดเกียรติมาแล้วมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวนาเช็คด่วนเงินประกันราคาข้าวงวดที่เก้าได้เงินส่วนต่างเท่าใดและจะได้เงินมื้อใด สวัสดีครับ พ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับเจอกันในช่วงวันอังคารที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลนะครับเงินประกันรายได้เกษตรกรซึ่งมีการเคาะส่วนต่างแล้วสำหรับประกันราคาข้าวรอบที่หนึ่งงวดที่เก้าซึ่งทางธกสนะครับเพิ่นก็แจ้งข้อมูลมาว่าพี่น้องชาวนาเฮาได้ส่วนต่างเท่าใดนะครับเราจะได้เงินเมื่อใด วันที่สี่มกราคมหกสามเมื่อวานนี้ครับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ หรือประกันราคาข้าว เพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบหก ล้านบาทเป็น สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดจุดสามห้า จำนวนเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์ครับกว่า สี่จุดห้า ล้านราย นายนิพนธ์สมิทธาพิพัฒน์เลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยเพิ่นได้เปิดเผยนะครับที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่ ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่เก้า ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกนะครับชนิดต่างๆนะความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีดังนี้ครับ สำหรับการชดเชยส่วนต่างนะครับโครงการประกันราคาข้าวนะครับงวดนี้งวดที่เก้านะครับที่พี่น้องแจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบธันวาคมหกสามที่ผ่านมานะครับ หนึ่งครับข้าวเปลือกหอมมะลิพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกสาม บาท สองข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่พี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท สามข้าวเปลือกเจ้าพี่น้องชาวนาเฮาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท สี่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ สองร้อยห้าสิบสองจุดสองสาม บาท และสุดท้ายครับข้าวเปลือกเหนียวพี่น้องชาวนาเฮาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสามเจ็ด บาท นายนิพนธ์พยังกล่าวอีกว่าครับเมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณได้งวดนี้งวดที่เก้าเปรียบเทียบกับงวดที่แปดงวดที่ผ่านมาพบว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียวปรับตัวเพิ่มขึ้น สำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับราคาทรงตัวประกอบกับสถานการณ์ข้าวในช่วงนี้เป็นปลายฤดูแล้ว จังใดก็ดีแล้วครับการเคาะราคาประกันราคาข้าวในงวดนี้งวดที่เก้าธกสครับเพิ่นแจ้งยังบ่มีการกำหนดการจ่ายเงินนะครับเพราะว่าการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับก็คือพี่น้องที่ปลูกข้าวสองชนิดขึ้นไปนะครับยังจ่ายบ่เบิดต้องรอที่ประชุมครม.ของบประมาณรอบใหม่นะครับจึงจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาได้ สำหรับพี่น้องชาวนาเฮานะครับที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงสามสิบธันวาคมนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้าส่วนพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับแต่ละชนิดของเขาเท่าใดนะครับในตันเท่าใดกับผมก็อ่านไปแล้วข้างต้น รวมถึงนะครับพี่น้องชาวนานะครับที่ปลูกข้าวสองชนิดนะครับ พี่น้องก็ขอให้รองบประมาณจากรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์รวมถึงนะครับหลายหน่วยงานกำลังเร่งนะครับของบประมาณเพิ่มเติมสำหรับมาจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาเฮาจังไดก็ขอให้พี่น้องชาวนาเฮารอไปก่อนถ้ากับผมมีข้อมูลนะครับข่าวสารจากทางรัฐบาลกับผมก็สิฝากมาแจ้งบอกกล่าวพี่น้องนะครับว่าทางธกสสิมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนามื้อใดนะครับก็ขอให้พี่น้องมารอกันนะครับ จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านได้รับโครงการดีๆจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคนก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ